กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตาม Leeporter นะครับผมรีซอร์นะครับวันนี้ที่เราเห็นข้างหลังนี้นะครับเราอยู่ที่ฟาร์มจระเข้นะครับเนื่องจากว่ามีประเด็นมาเมื่อหลายปีก่อนนะครับมีคนเนี่ยมาให้อาหารสัตว์แล้วก็กลับบ้านไป ไม่มีอะไรกูพูดเองแค่นั้นเองนึกไม่ออกนะครับผม เราอยู่ที่ฟาร์มจระเข้ซึ่งเราจะบอกว่า <laughs> ยัดแม่นึกเครียดอะไรไม่ออกเลยครับผมนั่นแหละฮะก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ feel มาในสวนสัตว์บ้างนะครับผมซึ่งก็เป็นสัตว์ที่ผมชื่นชอบนะฮะจระเข้เนี่ยมีประโยชน์ ไอสัตว์เอาใหม่นะใหม่นะ5 4 3 2สวัสดีครับ Leeporter ในวันนี้นะ ไอสัตว์มีหัวเราะดิเอาใหม่ครับ5 4 3 2กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ Leeporter ในวันนี้นะครับพบกับรีซอร์นะฮะวันนี้นะครับเราเปลี่ยนบรรยากาศครับเรามานี่ครับฟาร์มจระเข้นะฮะไม่มีอะไรครับนึกอะไรไม่ออกก็อยากจะมาฟาร์มจระเข้เพราะว่าผมชื่นชอบจระเข้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วอยากจะให้อาหารสัตว์ด้วยนะครับแล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะโดดลงไปให้มันแดกเลยนะครับผมล้อเล่นฮะก็วันนี้ครับเป็นเกมสุดคลาสสิกครับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเปิด
It promises to be a raucous farewell
ตอนนั้นเป็นไวท์ฮาร์ทเลน เวมบลีย์ครับ
to Wembley for Spurs.
นะฮะเล่น กับเลสเตอร์ซิตี้
If they can get the victory
นะครับ
they need for third place, it will be a very
เป็นเกมที่ยิง กัน
happy farewell as well.
เยอะแยะมากมาย
Riyad Mahrez
มายามาเลสโยน เข้าไปโขกโดยเจมี่
into a good area.
วาร์ดี้ครับ
Oh, that's a fabulous glancing header from Jamie Vardy.
นาทีที่ 4 เท่านั้นโขกไปแล้ว 1-0 นะฮะขึ้น
Leicester
นำเร็วมากนะครับ
have first blood at Wembley.
ใครเนี่ยเบอร์ 2 ไม่รู้ให้เขาเอาทำเสียเรียบร้อยแฮร์รี่เคนตัดบอลได้จี้เข้าไปจี้ เข้าไป
Here's Harry Kane.
จี้เข้าไปแล้วยิงด้วย
He has his sights set on the golden boot.
ซ้ายหรือเปล่าเรียบร้อยครับเสาแรก
Here's Kane! Harry Kane with an immediate response for Spurs.
1-1 ครับแฮร์รี่เคนครับถ้าได้ยิงเมื่อไหร่ได้กดเป็นเข้านะครับนาทีที่
Leicester, beware.
7 ครับ
You know what he did to you last season.
1-1 ครับตอนนั้นเป็นประตูโค้ชชื่ออะไรนะ โปเชต ติโน่ครับผมไหล
Silva has it back.
มาให้เววาดี้ยิงไม่ได้นี่ครับมาเล่น
Adrien Silva, window to Jamie Vardy.
ยิงด้วยซ้ายโอ้โหเรียบร้อย
Oh, it'll fall instead for Mahrez.
พูดอะไรวะนั่นแหละ 2-1 ครับ เรียบร้อยแล้วครับนี่ใครเบอร์ 8
It's only forward Iheanacho though, chased by Wanyama. Here goes Iheanacho!
โอ้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหใครวะเนี่ยเอียนาโชเหรอโอ้โหยิงซ้ายดีมากครับทุกวันนี้ไม่ยิงเลยนะ
That is something very, very special.
ครับ โอ้โหเรียบร้อยครับตีเสมอเป็น 2-2 ครับ อ้าว 3-1 แล้วโทษที ลู คัสลูมูล่าให้มา
And here's Lucas Moura
เป็นใคร
all the way across, and there's one.
แปลเข้าไปต่อเอ ริกลาเมล่าครับ
And Spurs have done it again with Lamela.
นาทีที่ 49 เป็น 3-2 แล้วโหยิงเยอะมากแดนนี่โรส
It's Lucas Moura, Danny Rose
แน่นอนตอนนี้เบอร์ 3จะโยนไหมจะ โยนไหมไม่โยนโยนนี่หว่าโยนเลื่อนๆเข้า
galloping onto it. Free to aim for Rose.
มาที่มูล่าตอกส้นไปให้ลาเมล่าแล้วเข้าประตูตัวเองใครครับคริสเตียน
He's pulled it back to Lucas Moura. Lamela again!
อะไรนะ
Eric Lamela claims another.
คริสเตียนฟุกครับทำเข้าประตูตัว เองครับแม่
I just wonder whether or not this comes off Christian Fuchs at the end for an own goal.
ชื่อก็บอก แล้วฟุก 3-3 ครับก่อนจบครึ่งแรก เอ้ยครึ่งหลังแล้วดิบ้าลูคัสมูล่า
This is Lucas Moura.
ได้บอลอีกแล้วหยอดไปเสาไกลใครแตะ อกโอ้ยบ้าหรือไงนั่นมันอะไรอ่ะ
Need to bend one into the path of Walker Peters, and does. Here's Lamela!
โอ้ยเรียบร้อยเลยความผิดพลาดของกองหลังครับเอริกลาเมล่า ครับแฮตทริกปะเนี่ย
That one's definitely his.
ใช่ป่ะอ๋อแคน 2 5 2 4 3 4 3จะมีที่หลุดมา
Leicester look to get on the counter-attack.
แล้วยิงด้วยซ้ายโอ้แสกหน้าผู้รักษาประตูครับเป็น
Mahrez go to Jamie Vardy. Flag is stayed down!
4 เท่า นาที 73โห
This game just gets better and better.
ยิงเยอะมากเกม นี้โคตรมัน โอ้โห
And now it's
เรียบร้อยครับยิงเสยใต้คานเลยลูกนี้แสกหน้าผู้รักษาประตูเข้าไปและนี่โรสอีกทีนึงให้กับแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนตั้งป้อมปั่นด้วยขวาหรือเปล่าไม่ล็อกเข้าซ้ายแล้วเอียงขวายิงโอ้โหเรียบร้อยครับ5-4ใช่ปะวะนาที76ครับนี่เหมือนจะปั่นขวาไม่ปั่นเข้าซ้ายซ้ายทีเอียงขวาทีแล้วก็เรียบร้อยตามสูตรครับลูกนี้ยิงเหมือนเทนนี่องลีนะฮะแฮร์รี่เคน5-4แล้ว แล้วก็จบเท่านี้เลยนะครับผมก็จบเกมด้วยกูนึกว่าจะมีอีกนะครับผมก็จบเกมไปนะครับสำหรับเกมนี้สุดมันครับเป็นเกมที่สเปอร์นะครับเอาชนะเลสเตอร์ฮะ5-4ยิงกันไป9ลูกในเกมเดียวถือว่าสุดยอดมากๆเป็นการวัดกันระหว่างแฮร์รี่เคนกับ เจมี่วาร์ดี้นะครับศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษนะฮะก็สัปดาห์นี้สุดยอดมากยิงกันเยอะแล้วก็ฟาร์มจระเข้ฝากไว้ด้วยนะครับใครมีโอกาสไปก็ยังอยู่ที่สมุทรปราการเหมือนเดิมไม่รู้ว่าตอนนี้ยังปรับปรุงหรือเปล่าก็ฝากไปดูกันด้วยที่ฟาร์มจระเข้กูพูดทำเหี้ยอะไรเนี่ยขอบคุณทุกคนครับลาแล้วสวัสดีครับ
ฮ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ้าววันนี้มีเรื่องมาบอกแฟนๆของ
ยังไงกัน
Lomball นะฮะตอนนี้เนี่ย Lomball ของเราเนี่ยนะ
ครับ
ร่วมมือกับ Online Station
แล้วก็
True
yes
คือเราได้ลิขสิทธิ์ที่ถูกต้องจากพรีเมียร์ลีกบอลกลับมาเตะเราจะมีไฮไลท์ให้ดูกัน
ลิขสิทธิ์ ครับผม ครับผม ถูกต้อง
และที่สำคัญคือเราจะทำคอนเทนต์ของพรีเมียร์ลีกลูกยงลูกยิงลูกเซฟใช่ไหม
ใช่ลูกเซฟลูกเข้าประตูตัวเองลูกอะไรต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่ในปัจจุบันและแม้กระทั่งในอดีตด้วยที่ผ่านมา
ครับ ทุกสัปดาห์คุณผู้ชม
ครับ
ฝากติดตามไว้ด้วย Lomball นะฮะ Subscribe กันไว้ด้วย
ครับ
Subscribe เสร็จก็กดกระดิ่งไว้ด้วย
กดกระดิ่งใช่เพื่อแจ้งเตือนครับแล้วก็อย่าลืมนะครับของเราเนี่ยถูกลิขสิทธิ์ถูกต้องทุกอย่าง
มันจะเตือนครับ แน่นอนนะฮะสวัสดีครับ
ครับผม